ทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม Airplane นะครับ โอเค เล่นเป็นเครื่องบิน Air Force One นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ บินจาก wilmington ไปที่ santiago นะครับ อีกแล้วนะครับ บ่อยมากนะครับ เส้นทางการบินนี้ ไอ้พวกเกียวโตอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้ไปเลย เห็นไหม Air Force One อเมริกาด้วย ขึ้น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 สิ ขึ้นขึ้นขึ้น เอาเฮ้ย ขึ้นดิ เฮ้ย โอเคนะครับ เอ้ย ทางซ้าย ขวา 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 สี่ขวา โอเค ไปเร็วดีนะครับ เครื่องบิน เกาะนี้แหละครับ ที่เรือเหาะเรา <laughs> เรือเหาะเราม่องเท่งนะครับ เกาะนี้แหละครับ ที่เรือเหาะเราซิ่งม่องเท่งนะครับ ลงจอดอย่างช้าๆ ชึบ ช้าๆนะครับ ช้าๆ ถ้าใครเล่นอยู่ก็ช้าไปด้วยนะครับ เอ้ยเอ้ย อย่าลงตรงนี้ อย่าลงตรงนี้ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้น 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 ชึบ ลงจอดอย่างปลอดภัยนะครับ ผู้โดยสารทุกคนปลอดภัยนะครับ โอเค โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ